วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลวงพ่อพระอาจารย์มหาด็อกเตอร์วิชนันท์มหาปัญโย ได้เปิดการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษ แก่เยาวชนคนเก่งทั้งหลาย ที่ต้องการเสริมความรู้ในเรื่องภาษาอังกฤษเนาะ
โอ้ใน YouTube ในเห็นแล้ว
อ่าเห็นแล้วใช่ไหมน่าเห็นแล้วคนนี้คนเก่งนี่เลยแล้วติดตามงานของหลวงพ่อวัดหนองฟานตลอดเลยใช่ไหมครับอ่า
อืมอืม
อ่าได้ยังลูก
คนนี้ทำจบหรือยังคะ
ตาแขนใหญ่เหรอ
อ่าตัวเขียนใหญ่ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ
วันนี้จบบทที่สี่นะวันนี้จบบทที่สี่
เรียนรู้ได้เร็วมาก
อันนี้ก็มีหลานอายอดนะ
ไหน
จบบทที่สี่
ลูกหลานพ่อใหญ่ยอดนะครับ
เออถ่ายเอกสารบทที่ห้าต่อนะโยมนะ
<laughs> ลูกหลานพ่อใหญ่ยอดมาใช่คน
ค่ะ
ปวดหัวยัง
วันนี้บทที่ห้าต่อเลยใช่ไหมคะ
ไม่ต้อง ไม่
บทที่ห้าต่อ
อืม
ไม่ต้อง
แล้วก็โยมอาจารย์
ไม่ต้อง
โยมอาจารย์บุญเหลือซึ่งเกษียณอายุราชการแล้วก็ยังอุตส่าห์เป็นต้น
ไม่ต้อง
มาช่วยงานมาช่วยงานหลวงพ่อ
บุญเป็นต้นแบบใช่เป็นชนมาช่วยงานหลวงพ่อ
ช่วยเผยแผ่
จ้าจ้าจ้า
ด้วยความศรัทธา
อ่า
เหมือนนอนหนูเลย
ได้เรียนสติ
นี่ก็มาจากอำเภอโนนสูงก็มีด้วยเนาะจักชื่ออะไรมาจากอำเภอโนนสูงนะจ๊ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ยินสวัสดีครับก่อน
มา
ชื่ออะไรครับ
อ้าวสองมือลูก
จินวิลลี่
ชื่ออะไรครับ
ระวังก่อน
วิลเลียม
ฮะ
ค่ะ
ชื่อจินครับ
เด็กชาย เด็กชายเอา
เด็กชาย
อันนั้น
ชื่อ
เด็กชาย
จินใช่ไหม
จริงชื่อ
จิน
โอ
จริงค่ะชื่อจริง
้
พูดก่อน
โยมโยมเหลือ
เด็กชายจินวิลลี่วิลเลียมครับ
ค่ะ
จินวิลลี่วิลเลียมอ้าวครับ
ไปที่เริ่มต้นที่ นี่เป็นนโมที่มาถ่ายมาใหม่ทำมาใหม่มันอยู่ไหน
ค่ะ
อันไหนวะนี่ไง
ท่านถ่ายหน้าปกทำหน้าถ่ายหน้าปก
อ่าโยมโยมพ่ออประเสริฐอ่าดูแลโต๊ะด้านหลังแบ่งกันดูแล
แล้วท่านถ่ายถ่าย
จ้าจ้าจ้าถูกต้องเลยจ้า
นี่ตัวนี้ยิ่ง
หน้าปก
จ้า
ท่านถ่ายหน้าปกด้วยแล้วนี่สุดท้าย
สวยๆตัวเดียว เดี๋ยวอันนี้มันตัวอะไร
การเดินถ่ายนี้ด้วยเดี๋ยวหน้าปก
อันนี้
เริ่มต้นบทเรียนแล้วก็เริ่มต้นเรียนนะนโมก่อนแล้วก็
ค่ะ กิจกรรม ได้
นโมบาลีไทยอังกฤษแล้วก็แผ่เมตตาไทยอังกฤษไทยบาลีนี่นี้ด้วยอันนั้นเริ่มต้นอันนี้สุดท้ายตอนจบทุกวันทุกวัน
สติ
เอาตัวนี้ก็ได้จ้ะอ่าหลวงพ่อวางเลยครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนี้เป็นแบบแบบเรียนใช่ไหมครับพ่อครับ
อันนี้นี่ตอนเวลาปิดคอร์สแต่ละวันแต่ละวันรายวัน
อ๋ออันนี้เป็นเวลาปิดข้อแต่ละวันใช่ไหมครับ
อันอันนี้อันนี้
เอ้ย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 
มีมีบทแผ่เมตตาด้วย
แผ่เมตตาไทยบาลีอังกฤษ
ไทยบาลีอังกฤษแล้วก็มี
นโมขึ้นต้นบาลีไทยอังกฤษด้วย
เอ่อ ครับตั้งนอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าก็นะโมภาษาอังกฤษนะครับพ่อ
นโมใช่ภาษาไทยบาลีอังกฤษ
ครับครับเออ ครับดีครับ
นี่นี่นี่อยู่นี่
อันนี้เป็นแบบเป็นแบบการเรียน
นี่แผนการเรียนค่ะ
นี่นี่นี่
นะ เป็นแบบการเรียน
นี่นโมขึ้นต้นเงี้ย
อ่าก็จะมีเอกสารเอกสาร
มีน้ำโมไทยบาลีอังกฤษ
เอ่อเขาเรียกว่า
เอกสารได้ละ
เอกสารสารบัญ
ค่ะ
แต่ละ
อืม
เอ่อ
แต่ละชั้น
คล้ายๆเป็นกำหนดการสอนนะคะ
แต่ละช่วงแต่ละช่วงเนาะแต่
อืม
กำหนดการสอน
ละเรื่องนะแต่ละเรื่องก็ตามลำดับของกศนสูตรหลักสูตรของกศนใช่ไหม
อืม
ค่ะ
จ๊ะ จ้า
อุปกรณ์การเรียนได้การสนับสนุนจากละวีไอทีแล้วก็โยมก็สนับสนุนพวกกระดาษพวกน้ำบรรณะอะไรนิดๆหน่อยๆค่ะ
จ้าจ้าจ้า อ๋อจ้าจ้าแล้ว วีไอทีก็สนับสนุนเนาะโยมพอประเสริฐจันทร์บุญเหลือก็สนับสนุนเรื่องเอกสารเรื่องอะไรต่างๆ
อืม นี่หนังสือของชั้นประถม
อ่าช่วยเป็นพี่เลี้ยงครับ
กำลัง
เนี่ย
ครับครับพ่อ
หนังสือชั้นประถม
ครับครับ อันนี้แบบเรียนชั้นประถมใช่ไหมครับพ่อ
นี่ชั้นประถมเนี่ยนะปกของชั้นประถม
ครับพื้นฐานภาษาอังกฤษพื้นฐานนะครับพ่อ
ใช่พื้นฐาน
ได้ครับได้ครับ
มีเล่มมัธยมต้นมัธยมปลายคนละอย่าง
หนังสือเรียนรายวิชาบังคับได้ครับได้ครับ
แต่ตอนนี้ส่วนมากเด็กประถมจะมาเรียนกันเลย
ใช่ใช่ครับ
ก็อยากเชิญชวน เยาวชนเนาะค่ะเนาะเด็ก
จ้าจ้า
มัธยมหรือไม่ก็คนที่จบการศึกษาไปแล้วนะคะมีประโยชน์มากนำไปใช้ในชีวิตประจำวันในนำไปใช้ในอาชีพต่างๆได้
จ้า อืม จ้า จ้าจ้า
ท่านหลวงพ่อท่านสอนรัดค่ะสอนหลักสูตรรัด
จ้าจ้า จ้า
ดีมากจ้ะ
ต่อไปนักท่องเที่ยวมาบ้านเราก็ไม่ชาวต่างชาติมาก็
ค่ะ
อ่าเป็น
เนี่ยเดี๋ยวให้เนี่ยเป็นไกด์
มักเป็นไกด์มัคคณายก
อนาคตไกด์
ภาษาอังกฤษเลยเนาะ อ่าครับครับ
ก็อยากให้พระ พระภิกษุเนาะค่ะเนาะในวัดนะอยากให้มาเรียนจะได้
โอ้จ้าอันนี้ก็แล้วแต่ศรัทธาจ้ะอาตมาก็พยายาม <laughs> บอกอยู่เรื่อยเลยจ้ะ
ก็มามาก็มาอยู่ค่ะท่านบุญก็มาอยู่สองวันวันนี้คงมีธุระ
จ้าจ้า จ้า จ้าถ้าก็มีคุณรักของท่านนะจ้าจ้า
หลวงพ่อเจริญท่านก็มาพยายามมากเลยนะคะหลวงพ่อเจริญนะแต่ว่าเมื่อวานนี้สงสัยไม่ไหว
จ้า อ๋อพยายามมาจ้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 า จ้า อืม
ท่านปวดฟัน สองซี่ละก่อน
นี่แหละวัยนี้แหละกำลังวัยที่สมองกำลังบันทึกข้อมูลดี
ต่อยอดอันนี้ทั้งคุณพ่อคุณลูกเลยนะคะมาช่วยกันเรียนยอดเยี่ยมเลยเป็น
<laughs> จ้า เออจ้าจ้าสาธุจ้าจ้าจ้า
ค่ะ
จ้า
ในชุดแม่กับลูกไม่ครบแม่กับลูก
อ่าแล้วคุณยายกับหลาน <laughs> อันนี้คุณยายกับหลานค่ะ
อ่าคุณยายกับหลานคุณยายกับหลานคุณพ่อกับลูก
อันนี้อันนี้คุณครูกับศิษย์พระพระศิษย์เก่ามาเรียนด้วยค่ะ
คุณครูกับศิษย์เอออาสาธุจ้า
ลงบางนาฏติดตามติดสอยให้ตามกันมา
อืม อ่า <laughs> ในบรรยากาศอย่างดีนั่นเนี่ยบรรยากาศดี <laughs> ลม
บอกเจ้า บอก